พี่น้องพี่น้อง เบิงเบิงเบิงสาวครูเห็นหยังอยู่ที่อยุธยาเห็นหยังเห็นหยังเพิ่นเอิ้นว่าหยังอันนี้ แต่เพิ่นเอิ้นอันอันหยังเบิ่งก่อน แต่เฮาเข้ามาแล้วมันมันมันสิย้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็อยากให้เห็นเพราะว่าเฮาสิขี่รถกาย เบิ่งแหน่ รถติดพี่น้องรถติดกายกรุงเทพมา ก็รถติดคือเก่ารถติดกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกราบทักทายสบายดีทางฝั่งลาวฝั่งไทย แต่ก็อยู่ต่างประเทศนำเนาะมีอยู่บ่ผู้ว่าต่างประเทศนี่ เอฟ ซี เอฟ ซี จ้าให้กำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่ ไปกันพี่น้องเห็นบ่บุอืม ปลาเด้อ กลางแบบว่าเฮ็ดแบบ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นหยัง แต่ว่าแนมเบิ่งนี่ก็เก่าแก่เด้อพี่น้อง เพราะว่าอัน เพิ่นหั้นก็บ่ได้ทาสีใหม่คือสิแม่นทรงรูปเดิมไว้ แต่ก็บ่ได้ทาสี มันก็สิย้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากให้พี่น้องเห็นพี่น้องเอ้ยตะเว็นตกดินนี่ ไปไปต่อ แหมมันช่วงเวลามันสิค่ำๆประมาณหกโมงปลายพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะเราก็เบิ่งก่อน ว่ามันเป็นแนวใด รถก็หลายเนาะคิดว่ารถสิบ่หลาย เมืองอยุธยา ได้ยินแต่เพิ่นแสดงในละครพี่น้อง เบิ่งละครไทย การะเกด กับพี่หมื่น โอ้โอ้ มาเบิ่ง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้เข้าวัดนั้นหรือบ่มื้อนี้มาทำธุระเนาะ มาธุระแล้วเราก็ บางเทื่อมันค่ำก็อาจสิบ่ได้เข้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ นี่รถก็ติดแท้ๆนี่ คิดว่านอกกรุงเทพ สิบ่ติดก็ติดคือเก่า อืมแต่ว่า ก็บ่ถึงขนาดว่าติดแรงเนาะพี่น้องแต่ก็ไปได้ เส้นทางของของอยู่นี่ก็ ก็ใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องทางรถไฟ ฟ้าสองเส้นเลย อีกข้างหนึ่งเป็นทางรถ เบิ่งมุมข้างนี่งามอยู่ แต่ว่าเบิ่งมุมข้างนั้นที่มันย้อนแสงเนาะพี่น้อง อืม แสงเบิ่งนี่คืองามนะเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำพี่น้องเบิ่งน้ำบัดนี้บาด เออสวยงามสวยงาม ภาพบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยตะเวน นี่ งามคือเก่า งามคือเก่า ไปเรื่อยๆพี่น้อง ป๊าดโต ถือว่าออกมาแถวๆนี้ก็รถเที่ยงห่างเลยพี่น้องเอ้ยห่างแล้ว อืมมีหอนะหอนาฬิกาหอโมง โอ้ย งามงามพี่น้องเส้นทางก็งาม นี่ แต่ว่าอาจจะ อืม จักสิได้เบิ่งบ่บุพี่น้องเอ้ย ว้าโต สวยงามสวยงาม เพิ่นนั่นเอด้วย อิหยัง อืมงวงช้างหั้นนะ นี่เห็น แสงโอ้ เส้นทางเมืองอยุธยาเด้อพี่น้องเด้อแถวนี้เด้อ เพิ่นเอิ้นคือเราอยู่บ่วะ อยุธยา อ่า นี่เอกลักษณ์ โอ้ย นักเรียนยังบ่เริ่มเรียนอยู่บ่พี่น้องบ่แม่น เขาเจ้า เรียนพละ อืม โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย หัวโรงเรียนใดแถวแนมไปนี่ รั้วโรงเรียนอ่า เพิ่นเฮ็ดด้วยดินจีเด้พี่น้อง กำแพง อ่าจ้ะ เรียงรายกัน นี่ บักกว้างๆหนึ่ง อันนี้ก็เรือนพ่อแม่ประชาชนเนาะอันนี้เนาะ สองฝั่งทาง อันนี้หม้องเพิ่นมาแล่นพี่น้องกว้างๆปะเดินหญ้า อ่าจ้ะ มาทางนี้เราก็ลาดกัน ทางนี้แจ้งอยู่บ่ย้อนแสงพี่น้องเอ้ย เลาะเลาะ เลาะถนนพี่น้องเลาะถนน สอดพุ่นสอดพี่เลยเนาะ นี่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  สอดพุ่นสอดพี่ ว้าโต อันนี้ยังอันนี้ โอ้ย มหาวิทยาลัย นครศรีอยุธยา อันนี้ก็เป็นอีกเส้นทาง คือสิแม่นอัน นี่พี่น้อง ไปม่วงสร้าง คล้ายๆกันกับแบบ เพิ่นอันเฮ็ดเสาไฟ แล้วก็มีหัวช้างมีงาช้าง เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเนาะ อืมแต่บ่บ่รู้ชื่อถนนเด้อพี่น้องเด้อ ตามปกติตามเก่าเห็นเพิ่นสิเขียนป้ายไว้ว่าถนนหยังแต่อันนี้เราบ่รู้ เราก็ตามภาษาคนบ่รู้เนาะนี่ช้างช้าง แม่ลูกช้าง ช้างแม่ลูกนี่เบื้องหน้าก็ช้างเด้อพี่น้อง ต้องพาพี่น้องมาเบิ่งถนนเด้ ขี่ไปอีกบ่ เข้าออกออกเข้าแถวนี้แหละเนาะนี่โอ้ยถนนนี่ก็งาม งามคักพี่น้องเอ้ย ขี่เกี่ยวไปเกี่ยวมาแม่นหยังอันนี้อ้าเพิ่นเฮ็ด เราบ่รู้ว่าแม่นหยังเด้อ แต่ว่าแนมเบิ่งกี้นี่คล้ายๆแบบสถานที่ แต่โดนแล้วเพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นข้าราชการนะพี่น้องข้าราชการอยู่ อาโต อุ้ย นั่นเด้ อาโต งามงามพี่น้องเอ้ยงามงาม อืม พามาเลาะเบิ่ง พาพี่น้องเลาะถนนพี่น้อง ถนนหั้นถนนก็เป็นแบบว่า มีต้นไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่ต้นไม้อู้ยพี่น้องพี่น้องเฮ้ย เราเห็นแล้วเห็นแล้ว บูฮาน อาโต อ่านบ่ทันพี่น้องเอ้ยคือสิแม่นชื่อวัดนี่แหละ เห็นแวบๆ อ๋อถนนมีแต่สิ่งงามๆว่ะ งามแรงอีหลีพี่น้อง เลาะถนนเมืองอยุธยาอยุธยา ตามแต่เก่าหั้นได้ยินเพิ่น ซาลือมาว่าแถวนี้หั้น อิหยังเกาะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือ คันแม่นบ้านเราก็เฝอเรือนั่นแหละพี่น้องว่าแซ่บว่ะ ชื่อดังเดะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ถ้วยละซาวบาท สิบห้าบาทนะ คันแม่นถ้วยใหญ่ก็ประมาณห้าหกสิบบาทนี่แหละ ตามตามที่เห็นหลายคนลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยถนน พี่น้องนี่นี่นี่ ตอนสาวครูขี่มาทำอิฐนะ ว่าโรตีสายไหมนี่ โรตีสายไหมนี่เส้นนี่หั่น แต่ส่วนหลายเพิ่นก็เริ่มปิดแล้วเนาะ คันแม่นไผที่บ่มักหั้นนะ ไผที่บ่มักมาเส้นนี้เด้อพี่น้องเด้อ แต่กูก็บ่รู้ดอกมาเมืองนี่ เมืองอยุธยานี่แบบสุดยอดเลยนะ นี่พี่น้อง มีแต่แบบว่าส่วนหลายเส้นนี้ มีโรตีหั้นแหละมีโรตีที่แบบว่าอั่น จักสิว่าแนวใดวะ หลายๆที่ว่าแนมเบิ่งหั้นแต่ว่ายามยามแลงๆอะเพิ่นติดเบิ่งแหน่อันนี้ก็นี่ โรตีสายไหม แต่สาวครูเคยกินแหละ รู้สึกว่ามันแบบว่า มีความรู้สึกว่ามันหวานโพดนะพี่น้องสาวครูก็เลยบ่มักปานใด ตามนิสัยส่วนตัวได้อันนี้ฮะ ถ้าไผมักก็ แถวนี้หลายพี่น้องมาโลด หลายแรงอื้อหือ ร้านโรตี คือสิแม่นว่าเขาเจ้า แต่ว่าแนวอื่นก็มีอยู่ดอกเนาะแต่แต่ว่าเขตอันแถวๆนี้หั้นโรตีขึ้นชื่อเลยนะ ส่วนหลายนะหั้นเด้ เราแนมไปร้านนั้นก็โรตีพี่น้อง นี่ โรตีหลายๆแบบ ป้ายขึ้นหั้นส่วนหลายมีแต่ป้ายโรตี ร้านน้อยร้านใหญ่แบบสไตล์แบบโรตีมาเต็มนะพี่น้องคันแม่นสิเว้าแล้วก็ได้ คือสิแม่น เห็นบ่โรโรตีออกว่าช่องโทรทัศน์ก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ยตามสาวกูแนมเบิ่งออกโทรทัศน์ช่องสามช่องเจ็ดก็มี ช่องห้าก็มี แบบบางเทื่อก็ออกทั้งช่องสามช่องห้า เออเออ เห็นบ่พี่น้องนี่นี่นี่ ป้ายเพิ่นขึ้นเนาะโอ้ยโรตีหลายแท้ๆเบิ่งแหน่พี่น้องโรตี แต่ว่าแถวนี้เพิ่นก็ขายหลายแนวเนาะอันเพิ่นมี ล้อ ก็หลาย โอ้ นี่โรตีสายไหมออกช่องสามช่องห้าอู้ หลายหลายพี่น้อง มาเลือกซื้อเลือกหาได้เด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ อ่าตะแต่ว่าร้านอาหารก็มีอยู่ดอกบ่แม่นว่าบ่มีได้บ่อึดนี่ ไปเรา หยุดไว้ที่โรตีบ่แถวนี้โรตีหลาย อ่าสำหรับ อันนี้ สองฟากทางก็มีแต่โรตีอีหลีเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปเด้อเด้อคลิปนี้เด้อ